ครับต่อไปท่าน ปริญญาช่วยเกียรติคีรีรัตน์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพผมปริญญาช่วยเกตุคีรีรัตน์ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับขอหารือท่านประธาน ในเรื่องประเด็นปัญหาของ พี่น้องคนพิการที่รับความไม่เป็นธรรมนะครับ คนพิการก็เป็นคน เหมือนกันนะครับหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากัน คนพิการได้รับเบี้ยสวัสดิการคนละ800ต่อเดือนนะครับแต่ถ้าจะได้สัก 1,000 ต้องมีบัตร สวัสดิการแห่งรัฐก่อนนั่นก็หมายความว่า คนพิการต้องถูกตีตราต้องถูกตอกย้ำถึงความจนอีกครั้งถึงจะได้ 1,000 แต่แค่นี้ ซื้อแพมเพิร์สก็ยังไม่พอเลยครับท่านประธาน แล้วที่รัฐบาลบอกว่าจะให้กู้ 10,000 บาท ไม่มีคนค้ำไม่มีดอกเบี้ย ช่วยเหลือในยุคสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะครับบัดนี้ก็สิ้นปีแล้ว ยังไม่ได้เลยครับท่านประธาน โควิดรอบสองกำลังจะมาแล้วนะครับ แล้วก็ตามที่เป็นข่าวนะครับเมื่อต้นเดือนนี้ ผู้พิการตาบอด ที่ใช้สุนัขนำทางนัดกันไปกินข้าวนะครับ ที่ร้านก็ถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าร้าน สายการบิน ก็ไม่ยอมให้คนพิการที่นั่งวีลแชร์ เช็คอินได้ซึ่งเขาก็ต้องซื้อตั๋วใหม่ นะครับ และที่สำคัญ ที่สภาเราแห่งนี้นะครับ ในห้องแถลงข่าวก็ไม่มีล่ามภาษามือนะครับและเรื่องสุดท้ายนะครับที่มหาลัยธรรมศาสตร์นะครับโครงการการศึกษาของคนพิการงบ10 กว่าล้านบาทโดนตัดงบศูนย์การศึกษาพิเศษ20 กว่าล้านที่ใช้ดูแลนักเรียนคนพิการทั่วประเทศนะครับกว่าหมื่นคนก็โดนตัดแต่รัฐกลับมีงบซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ได้นะครับจึงขอหารือท่านประธานผ่านไปยังกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งแก้ไขทบทวนด้วยครับ และ ฝากติดตาม ทวงถามนะครับความคืบหน้าจากประเด็นปัญหาที่เคยหารือมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าเทียบเรือก่อลิบง สนามกีฬานราธิวาส สวัสดิการค่าเหรียญรางวัล และเรื่องไฟฟ้าบ้านวังครามบ้านป่าเหรียญและอื่นๆด้วยครับขอบคุณครับท่านประธาน
ครับต่อไปท่าน